สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ช่องพังแม่วงเดือนนะคะ อะตอนนี้นะคะน้องควานกำลังจะพาแม่เอ่อแม่วงเดือนกับน้องบุญเหลือนะคะ ไปทำงานกันนะคะ วันนี้เราเข้าป่าเหมือนเดิมนะคะ ก็แวะตลอดทางนะคะ เดินไปพร้อมกันเลยกับคุณแม่วงเดือนนะคะ ช้างสายธรรมชาติก็จะเห็นส่วนมากก็จะอยู่แต่ในป่า อยู่แต่ในป่านะคะ แม่แม่พ่อพ่อจ๋า <laughs> คือไม่ได้พาเขาไปไหนเลยนอกจากเข้าป่านะคะ เพราะว่าเขาเป็นช้างสายนี้เนาะงานของเขาก็งานสายนี้อะค่ะ คือต้องเข้าป่านะคะ อยู่กับธรรมชาตินะคะ ในแต่ละวันนะคะ ก็จะเดินอย่างนี้แหละค่ะ ทุกวันเดินไปด้วยกันนะคะ อากาศร้อนมาก ก็ได้ออกกำลังกายทั้งคนทั้งช้างนะคะ แม่วงเดือนแบบเดินชิวๆนะ ไม่ต้องมาบังคับเลยนะ คือเดินตามตามหลังลูกชายนะคะ อันนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ก็ปล่อยเขาเลยให้เขาได้กินยอดใบไผ่ได้เล่นได้อะไรนะคะ ตามใจเขานะคะ แล้วก็เก็บงานนะคะ นี่กินยอดไผ่ลูกชายก็เล่นดินนะคะ ก็แล้วแต่ค่ะตามอัธยาศัยเลยนะคะเนาะแม่วงเดือนเนาะ แม่ก็จะปะแป้งเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นงานสายนี้ค่ะ ก็จะส่วนมากก็จะอยู่แต่ในป่า ไม่ส่วนมากเลยแหละก็ทุกวันเลยนะคะ เข้าป่าทุกวัน <laughs> แค่แตกต่างแค่ ใกล้หรือไกลแค่นั้นนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงน้ำนะคะ ไม่ได้พาไปลงน้ำเลยนะคะ ลงไม่ได้เดี๋ยวน้องอ้วนจะไม่ยอมขึ้นจากน้ำก็เข้าป่าเอาละกันนะคะ เห็นไหมเริ่มอันนี้ อ่าที่น้องยืดตัวนะคะ ที่มีอ่าท้องเสียเนาะน้องหายแล้วนะ น้องหายแล้วเหมือนแบบเด็กกำลังยืดตัวนะคะ แบบเป็นแล้วก็หายเร็วมากนะคะ น้องบุญเหลือ เริ่มเริ่มคึกแล้วนะคะ ดูขึ้นจะขึ้นหัวแม่แล้วนะคะ คือน้องมีอาการแบบถ่ายท้องนะคะ ถ่ายท้องได้ประมาณ สองสาม วันนี่แหละค่ะ ก็ได้ยานะคะ ได้ยามากินนะคะ ดูแลรักษา แล้วก็หายแล้วนะคะ ตอนนี้คือหายแล้วนะ หายเร็วมาก เป็นช้างเด็กที่ป่วยแล้วหายเร็วมากนะคะ น้องบุญเหลือ แบบภูมิภูมิเขาเยอะอะค่ะ เหมือนเขามีภูมิต้านทาน อ่า เยอะกว่าเด็กเชือกอื่นอะประมาณนี้นะคะ เด็กเด็กบางเชือกเนี่ยถ่ายท้องยังไม่หายเลย แต่น้องบุญเหลือหายแล้วนะคะ <laughs> ตอนนี้คือหายแล้วดูถอยหลังละ ถอยหลังไปหาพี่ควานน้องแล้วนะคะ คือพอหายปุ๊บเราดูง่ายๆเลย น้องก็ถ่ายปกติใช่ไหมคะ ก็จะมีอาการล่าเริง โดยที่ก่อนหน้านั้นที่ที่น้องควานลงคลิปคือ น้องอ้วนจะไม่คึกนะคะ น้องอ้วนจะแบบนิ่งๆ นั่นก็คือเขามีอาการแบบถ่ายท้องแล้วก็เหมือนเพลียนะคะ อ่า อันนี้ก็คือคึกแล้วเริ่มคึกแล้วนะคะ หายแล้วนะคะ หายปกติแล้วนะคะสำหรับน้องบุญเหลือนะคะ เหมือนกับเป็นช่วงที่ยืดตัวนะคะ เริ่มจะ อ่าเข้าสู่วัยสี่ขวบแล้วนะคะ อีกสองเดือนเองนะคะ สามสิงหานี้นะคะ ก็อายุครบสี่ขวบแล้วนะคะสำหรับน้องบุญเหลือลูกชายนะคะ คนเดียวของ ลูกชายเชือกเดียวของแม่วงเดือนนี่เห็นไหมอ้อนกันขออ้อนได้ไหมโอ้โหรักกันคิดถึงกันนะคะ ขออ้อนอ้อนแม่ เป็นลูกชายขี้อ้อนนะคะ หนูว่าจะไปทางนี้ไปไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะย้อนแสงนะคะ เดี๋ยวไปดักรอข้างหน้าดีกว่า นี่แหละค่ะ กินยอดใบไผ่ในป่าก็ไม่มีอะไรให้กินหรอกค่ะ ก็จะมีแต่ยอดใบไผ่แล้วก็หน่อไม้เนาะหน่อไม้นะคะ แซ่บบออันนี้ถูกใจคุณนายวงเดือนนะคุณนายวงเดือนแบบชอบชอบต้นไผ่นะคะ เห็นไหมนี่ จะโดนหัวนะหัวโดนหัวน้องควานเด้อนี่ เสียวแอบเสียวนิดนึงนะคะ นั่น
ล็อกไว้แล้ว
พูดไม่ทันขาดคำ <laughs> โดนไป โดนไปหนึ่ง โดนไปหนึ่งตุบนะคะ โอ้โหเนาะนางหักลงมาแต่นางไม่ได้ว่าจะกินอันตัวที่นางหักนะ ก็ขอแค่ฉันได้หักนะคะ ประมาณนั้นนะคะ คือเป็นผู้ชำนาญการนะคะ ด้านต้นไผ่ไปแล้วนะคะ ไปทางไหนดีแม่วงเดือนจะมุดไปทางโน้นนะคะ เดี๋ยวเราเดินตามน้องอ้วนดีกว่า น้องอ้วนจะไปทางที่ไม่ค่อยรกแต่แม่วงเดือนไปแล้วนะ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเดินตามน้องบุญเหลือดีกว่า เอาอ้วนโอ้ย น้องอ้วนหายดีแล้วครับขอบคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่เป็นห่วงนะคะ น้องควายไม่ได้ไปถ่ายอัปเดตอาการน้องนะ เพราะว่าเราก็จะเจอกันทุกๆเช้าอยู่แล้วนะคะ ก็ถ่ายช่วงตอนเช้าให้ชมเลยละกันนะคะ อันนี้ก็น้องดีแล้วนะคะ เป็นปกติแล้วนะคะ
เยอะ
เริ่มคึกแล้วไหนล่ะแม่วงเดือนอยู่ไหนเนาะ
เนื้อไปอ่ะ มา
วงเดือนดี
อี
อุ้ยอยู่นู่น โอ้ยช้างรูดช้างผู้ใดรูด เหมือนช้างป่าเลยเนาะดูนะคะ ค่อยๆเดินออกมา โอ้ยชิลมากเลยค่ะคุณทำไมคุณชิลจังเลยคะ เดี๋ยวเราจะออกจาก บริเวณนี้แล้วนะคะ บริเวณนี้ที่เรามาเมื่อวานนะคะ ที่เราอ้อมมาแล้วเราก็ออกทางนี้นะคะ วันนี้เราก็ออกทางทางเดิมนะคะ นี่ มีแต่ต้นไผ่แล้วก็ต้นยูคานะคะ ที่ชาวบ้านเขาปลูกไว้นะคะนี่ทางออกนะคะ ทางออกเหมือนเดิมเมื่อวานนะคะ เอาอ้วน ร้อนมากนะคะ อากาศร้อนร้อนร้อนแบบอ้าวๆนะคะ
แย่แซ่ตักนี้ตอนนี้
รอคุณนายวงเดือนก่อนนะคะ หาอ่าเขาเรียกว่าหาหน่อไม้นะคะ ช้างก็ชอบกินหน่อไม้อยู่นะ หน่อไม้เนี่ยเคี้ยวแบบเสียงกรุบๆเลยนะคะ โอ้ยกว่าจะออกจากป่าไผ่ได้ <laughs> แม่วงเดือน แล้วก็มีความสุขด้วยนะ เขาแบบมีความสุขมาก เวลาเขาได้เข้าป่าได้กินยอดใบไผ่อย่างเงี้ยเนี่ยค่ะ
โอ้ดูเด้อ ออนมาลาจับเดี๋ยวออกมาม่าบ่
ดิจะเตะเลยดิ่งแล้วหรือบุญแล้ว
เดี๋ยวมาบุญเตะเด้อ
อันนี้เรากำลังเดินกลับแล้วนะคะ
บักก็ได้ดิ่งเหรอ รับรอง
เดินกลับไปด้วยกันนะคะ
ของแน่ก็บ่บุญเตียเนี่ย
เดี๋ยวก็จะแยกกันอ่าตรง
ครับ
บริเวณบ้านของพี่ควานน้องอ้วนนั่นแหละค่ะ
มาบุญเต ดิ่งก็ก็บริงไป
บุญเหลือ รูปหล่อเพราะรูปหล่อนะคะยิ่งโตยิ่งหล่อ
แล้วไปปื้มมาไปกี่ตัวโมงน่ะ น่ะใหม่ไป
ลูกชายแม่วงเดือน
เจ็บจังแล้วดิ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 
เดินชิวดูแม่แม่เนี่ยไม่มีควานเดินตามเลยนะ
จิล ส่งจิล
แม่คือต้องเป็นผู้ตาม
ส่งจิลก่อนเด้
<laughs> รู้งานค่ะเลยโอ้ยรู้งานมากคุณแม่วงเดือน
มันแม่งตุ้งคิดแบบนี้ อักเต้าเลยเวลาเวลาจีตรง
ดูอ้วนอ้วนเนี่ยโอ้โหพี่ควาน
เดี๋ยวไอ้เดิงเด้อไอ้ไอ้ตอนบนจ้า
อ่าเอาตะขอช้างเกาะไว้ที่หูห้ามตกเด้ออ้วนเด้อ
กระดาษกะกะวะ กะตอกบนกูนะ
ดูแลตะขอช้างด้วยนะ
ตักมาพอคือกระดาษตอกที่ทางไหนเยอะ
ห้ามตกนะ
เยอะ โอ้ยที่ตีเก่ง
แวะแวะ แวะตลอดทางนะคะตรงไหนมีหญ้ากินก็แวะนะคะ
นะไปให้ว่าไปให้ตี แต่อ้อนไอ้เจ๊
ไปเรื่อยๆค่ะ
เป็นโปรโมชั่นหน่อย
ไปเรื่อยๆเหมือนรถขายโอ่งนะคะ
ต้องเปิดเปิดฮอตสปอตมืดเลย
บีดึงจุนเว็บจอนบ่ต้องแก่บ่ต้องมา
สูงละ สูงเท่าพี่ควานแล้วนะคะ
เว็บไหนวะบริงแกงเนาะบ่เว็บ
โตเร็วมาก เป็นเด็กที่ป่วยแล้ว
เว็บนะ ก็คือ
ฟื้นตัวเร็วมากนะคะ
เออบิ๊กว่าจี
แต่ต้องวางกับวิดีโอ
สำหรับ น้องอ้วนนะ
วางกับวิดีโอ
โอ้
จากที่หนูเคยได้พบ
บุญเนอะ
ตลอดแคปหน้าแบบวิดีโอหน้าจอนะ
เจอนะคะ ที่ได้คลุกคลีอยู่กับน้องนะ
วิดีโอแคปหน้าจอแบบไหน
นั่นแหละ น้องจะแบบเป็นช้างที่
ว่าวิดีโอหน้าจอดิ ว่าไปไหนที่ไหน
ฟื้นตัวเร็วนะคะ
ก็คือมันบันทึกวิดีโอโทรศัพท์มันดอก
แข็งแรงขึ้นเร็วอย่างเงี้ย
นี่เอา
ภูมิน้องดีน่าจะเป็นที่ภูมิน้องดีด้วยนะคะ
ตั้งค่านี่วันนี้เฮ้ยนี่ที่บัน โหลดแอปเลย
อ้าว
โหลดแอปบันทึกหน้าจอดิ
คุณแม่วงเดือน นำหน้าลูกมาแล้วเด้อบัดนี้
โหลดแอปบันทึกหน้าจอดิ
<laughs> หาอะไรกินนะคะ
โอ้ต้องเปิดแอป บันทึกหน้าจอสิ
อ้วนยังแวะอยู่ นายวงเดือนอยากกลับบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่โรงช้างแล้วนะคะ เดี๋ยวไปออกถนนใหญ่เลยนะคะ ไม่ได้แวะ ไม่ได้แวะเข้าบ้านน้องบุญเหลือนะคะ ก็แยกกันตรงนี้เลยเด้ออ้วน บายบาย อ่ะอ้วนอ้วนดู สูงจะเท่าควานไม้แล้วนะคะ โตเร็วมาก แป๊บแป๊บสี่ขวบแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ควานไม้สวัสดีครับนะคะ สวัสดีแม่แม่พ่อพ่อทุกท่านเลยนะคะ ร้อนมาก อันนี้เราเราจะออกถนนใหญ่แล้วนะคะอันที่มีเขียวๆนั้นน้องอ้วนเห็นไหม
มามามา
เดินเข้าไปแล้วนะคะ
น้องห่วงก่อนว่าคือเลยได้เวลานั้น
ไปที่โรงช้างนะคะ ไปที่กกหลักของน้องนะคะ ที่อยู่บ้านพี่ควานน้องอ้วนนะคะ อันนี้เราจะเดินออกไปออกถนนใหญ่เลยนะคะ เพื่อจะไปโรงช้างของเรานะคะ เสร็จภารกิจวันนี้นะคะ ช่วงเช้านะคะ
มันหัวดิอะไรอย่างเงี้ย
คือพาแม่กับลูกไปทำงานนะคะ ออกกำลังกาย อ่า ปล่อยให้เขาแบบ ผ่อนคลายนะคะ ถ้าไม่มีเสียงรถก็จะอย่างนี้นะคะ ง่ายๆนะคะ แต่ถ้าเสียงรถบิ๊กไบค์มา ยังไม่เคยเนาะ คุณพ่อคุณแม่ยังไม่เคยได้ได้ได้เจอนะคะ ใช่ไหม หนูหนูไม่เคยได้อัดคลิปลงนะคะ เวลาเสียงรถบิ๊กไบค์มาเนาะ เดี๋ยวถ้าวันไหนมีรถมาเดี๋ยวหนูจะอัดคลิปให้ชม <laughs> แต่ภาวนาไม่อยากให้มาหรอกนะคะ
ปลาเสียนมึงไปทางไหนวะ
เดี๋ยวออกถนนใหญ่แล้วจ้า นี่นะคะ ออกมาจากซอยนะคะ จะเป็นถนนใหญ่เห็นไหม ทางด้านขวามือนี่แหละค่ะ อ่า มีงานนะคะ งาน งานขาวดำนะคะ ของเจ้าของคุณแม่วงเดือนนะคะ ชื่อคุณตานะคะ คุณตาแสวงนะคะ คุณตาแสวงบุญเหลือนะคะ เป็นเจ้าของช้างนะคะ นี่นะคะ ท่านเสียนะคะ อันนี้เป็นบ้านของเจ้าของช้างนะคะ เจ้าของคุณแม่วงเดือน เจ้าของน้องบุญเหลือนี่แหละค่ะ ชื่อว่าคุณตาแสวงนะคะ บุญเหลือนะคะ
ถ่ายวิดีโอไหน
ก็มีงานอยู่ตรงนี้นะคะ ก็มียาวเลยล่ะค่ะ ยาวไปจนจนถึงวันอาทิตย์เลยนะคะ วันนี้ก็วันพุธนะคะ ท่านเสียตั้งแต่วันจันทร์นะคะ ก็จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อาทิตย์นะคะ ถึงจะ อ่า ถึงจะได้นำศพขึ้นไป ไปเผานะคะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นซอยเข้าโรงช้างนะคะ ที่ผูกคุณแม่วงเดือนนะคะ นี่ก็จะติดกันอย่างนี้เลยนะคะ นี่ก็เข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวพาคุณแม่วงเดือนไปพักผ่อนอาบน้ำพักผ่อนนะคะ อ่า กิจวัตรประจำวันวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คือจะอยู่ติดกันอย่างนี้เลยนะคะ หนูก็เลยไม่สามารถที่จะขายผลไม้ออนไลน์ได้นะคะ ไม่สามารถไลฟ์ได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ดีไม่งามนะคะ เดี๋ยวเราจบงานเราค่อยมาว่ากันใหม่ดีกว่านะคะ เราก็ต้องช่วยด้วยนะคะ เพราะว่ามีงานเนาะ เราจะมานั่งขายของยกๆแงกๆอย่างนี้ก็ไม่ดีอีกนะคะ น้องควานขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถึงโรงช้างแล้วนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ คอมเมนต์เข้ามานะคะ พูดคุยได้นะคะ หรือจะแอด ไอ ดี ไลน์มาก็ได้เห็นไหมนี่ นี่ก็จะเป็นที่ทำครัวนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า